หนูก็เลยออกมาดีกว่า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่เอ๋จะมารีวิวนะคะ โรบอท หุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้นะคะ ยี่ห้อ Asaki นะคะ มีหลายสีด้วยนะ ตัวนี้เดี๋ยวตามไปรับชมกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันค่ะ กล่องมาแบบว่าไม่ยับไม่บุบสลายเลยนะคะ แบบว่าดีมากเลย ไม่มีคัตเตอร์อาจจะยากหน่อยนะ แต่รอสักครู่ค่ะ อ๋อ แล้วก็มีกล่องข้างในอีก เป็นโรบอทนะคะ หุ่นยนต์ทำความสะอาดนะคะ แต่แม่เอกก็ไม่เคยใช้เลยนะ ไม่ว่าจะราคาถูกราคาที่แบบว่าสูงกว่านี้ก็ยังไม่เคยใช้เลย แต่อยากใช้เพราะว่า มันก็จะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งเนี่ยที่ช่วยทำความสะอาดพื้นหรือว่าภายในพื้นที่ที่เราแบบใต้เตียงหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่า คือเราแบบกวาดไม่ค่อยถึงอ่ะ นี่สีชมพูหวานแหววคือดี แม่เอ๋เลือกสีชมพูนะ ซึ่งอ ของยี่ห้อนี้มีให้เลือกหลายสีมาก นะคะ ก็จะมีใบแทรกเนาะ แม่เอ๋ก็เลยสั่งสีชมพูเพราะว่าชอบสีชมพูนะคะ อันนี้ก็มีวิธีการใช้ต่างๆเนาะ นี่ค่ะ อ่าแล้วก็มีนี่นะคะ ตัวที่แถมมาให้ตัวนี้ก็คือเป็นตัวชาร์จ สายชาร์จนั่นแหละ อ๋อ มีแปรงทำความสะอาด แล้วก็ มีผ้าสำหรับเช็ดถู ตัวนี้ก็จะเป็นล้อ อันนี้ก็ ต้องดึงออกแบบนี้เนาะ ค่ะ อันนี้ก็เวลาที่อ่านในคู่มือคร่าวๆนะคะ นี้เราต้องใช้เวลาชาร์จ ในการชาร์จประมาณ สาม ชั่วโมงก่อนเนาะ อ่า ชาร์จผ่านสาย ยู เอส บี นี่นะคะ สาม ชั่วโมงให้เต็มก่อนนะ ก่อนที่จะใช้งาน เวลาเราชาร์จก็ไม่ยากเลยค่ะ ซึ่งสายชาร์จนะคะ ก็จะเป็นหัวเป็นแบบ ยู เอส บี ที่สามารถเสียบเข้ากับ แท่นชาร์จโทรศัพท์ของเราก็ได้นะ เราก็ทำการเสียบ ก็เดี๋ยวหา อ๋อ ก็จะอยู่บนนี้เลยอะ ตัวเสียบอะ นี่ แล้วก็ไฟติดแค่นี้นะคะ ประมาณ สาม ชั่วโมงเราก็จะ เขาก็จะชาร์จแบตเต็ม แล้วเราก็นำมาใช้ได้เลยค่ะ ราคาแล้วก็ไฟสัญญาณไฟตรงนี้นะคะ ก็จะดับแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดเต็มแล้วเราก็ถอดออกได้เลยค่ะ เรื่องดูนะคะ ดึงฝาออกเนาะ แล้วก็ ติดผ้าสำหรับถู ไม่ต้องเช็ดน้ำนะคะ เอาลองเปิดให้เขาทำงานดู เอาบริเวณใกล้ๆแถบๆนี้เลยเนาะ เสียงก็ไม่ดัง ไม่ดังเท่าไหร่ น้องก็จะวิ่งไปเรื่อยของเขา เวลาชนมีสิ่งกีดขวางนะคะ เขาก็จะ ไปเรื่อยของเขา
เออเออมันหายจริง ชัวร์แล้วมาดูเศษขยะกันเถอะ ตรงนี้มีลมอยู่
อุ๊ยมันรักโอม
อย่าอย่าอย่า รักโอรักโอม ไม่เหมือนโอมรู้เป็นภูมิแพ้โอมอาจจะดูดเข้าไปก็ได้ เกลี้ยงเลย เอ้ย แม่ดูดิ
อืม
มันก็ไม่ค่อยเกลี้ยงแหละแต่มันก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
ถูใต้โต๊ะก็คือดีเนาะ แต่อาจจะแบบไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
แต่ตัวทีวีไม่ได้มันมันเล็กเกินไป อ้าว ทำไมหนูไม่กวาดตรงนั้นน่ะลูก
ไปเข้าไปใหม่
เออ นั่นแหละ
อ้าวหนู หนูบอกข้างในหนูมันสกปรกเกินไป หนูก็เลยออกมาดีกว่า อ่า ปิด ตรงผ้านี้ก็ไม่ไอ้นี้มากนะ แต่มันจะมี เส้นผมอันนี้เดี๋ยวเราต้องคอยเอาออกเนาะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นแบบ อุปสรรคที่แบบว่า ทำให้ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยหมุนแล้วก็ตามล้อ นี่ค่ะ เราก็มาแกะกล่องดูเลยค่ะ กล่องใส่ฝุ่นนะคะ อันนี้ เพิ่งใช้ไปนิดเดียวนะ มันก็จะยังไม่มีฝุ่นจริงๆแล้วต้องแกะนะคะ ตัวกรองตัวนี้ถอดออกมานะคะ ฝุ่นจะอยู่ข้างในเพียบเลย ค่ะ เราก็เคาะนะคะ ให้ฝุ่นออกนะคะ ออกจากกล่องนะ แล้วก็ใช้แปรงนะคะ ที่เขาให้มานะ ปัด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 ให้สะอาดนะคะ แล้วก็เราก็เก็บเข้ากล่องไว้เหมือนเดิม เข้าที่ไว้เหมือนเดิมค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ตัวดูดฝุ่นสีน่ารักน่ารักนะคะ แบบนี้นะ มีหลายสีให้เลือก แม่เอ๋จะวางไว้นะคะ รายละเอียดไว้ใต้คลิป แล้วก็ลองไปส่องกันดูนะ ยังไงแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen สวัสดีค่ะ